เดินแบบเท่ๆเดินแบบเท่
คราวนี้มันเป็นตัวอะไรอะ
ๆฮะ
ฉลาม
<laughs>
คราวนี้เจอฉลามปะเนี่ย
อ่ะมึงเห็นตรงฟ้าๆที่มันปิ๊งปิ๊งปิ๊งป่ะ
มันต้องเป็นอะไรน่ากลัวแน่นอนเลยเหี้ยที่เป็นน้ำมันโคตรน่ากลัวเลย
เออ โย เฮ้ยอยู่ท้องฟ้าก็เป็นสี
อ้าว มาเฮ้ย มา เฮ้ยหมอมันเป็นกำแพงไม่ต้องน่ากลัว นะขอลองเดินดูนะฮึบ ต้องมีอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นพูด <laughs> มันคือพูด มันเป็นท่าน้ำใช่ปะไฟยิงไม่เข้าน้ำแข็งเข้าแน่นอน แต่กูปล่อยไม่ได้ต้องรอมันลง
อืมต้องรอมันลง ผู้หญิงไม่เข้าไปเนี่ย เออกระลอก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  เออ ไม่ใช่กระลอกตีกู700บ้าบอ
โอ้โห โคตรแรง แช่แข็ง แข็งไปซะ โอ้ยมังกรตีแม่งเอ้ยกระรอกแม่งตีคนแรงนี่มันกระรอกจริงเปล่าวะ
เราว่าตายนี้เราตายละ
สู้ไม่ไหวแน่นอน
อู้ตีแรงที่หายเลย
โอ้ตีแรงตีแรง โอมเอามาเอาฮิวมาเอาฮิว
こいつはどうだ。すまんすまん。
ตัวแข็งไปซะ
เออกูลองสายฟ้ายิงกัน โอ้สายฟ้ายิงเข้าแค่นิดนิดหน่อยๆฟิลกูฝากแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูลองไปเปลี่ยนตัวก่อน
ฝาก เดี๋ยว กูรอตีนฮะ มันตามมึงไปอ่ะ เอ้ยนี่แค่ตัวลูกน้องมันที่แทบตีไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยแล้วนี่มันหามตัวบอสนะเนี่ย
เออ ถ้าบอสอ่ะ โอ้ยเปลี่ยนไม่ได้ด้วยฟิล
มึงรอให้ไอ้นี่หลอดเลือดบอสหายไปก่อนอะ
ไม่
อะไรพลังอ้าว
これから
นี่ตายแล้วโอ้กูตาย
มันตีกูทีเดียวแตกเลยอะเมื่อกี้เห็นไหมใช่ปะ
เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้
แล้วเอาท่าอะไรสู้เนี่ย
ตายแน่ๆตายแน่ๆ
เอาท่าอะไรสู้ท่า
เออ
อะไรสู้เอาอะไรสู้อ่ะ
คือน้ำแข็งแน่นอนนะเพราะมันเป็นน้ำไง
この程度の傷。
หรือว่าเราต้องไปเอาน้ำแข็งให้มันโหดกันแล้ว โอ้
เออน่าเป็นไปได้
ตีไม่เข้าเลยดูดิ
teleport หนี <laughs> ฟิว teleport มาต้นไม้โลกกัน
<laughs> ไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนมึง
มันแรง มันแรงแล้วมันถึกจัดเลย
เอ้ยแต่เรารู้อย่างนึงคือธาตุน้ำแข็งเอาอยู่เว้ย แช่แข็งมันไง
ใช่เหรอแน่ ชัวร์ชัวร์วะเนี่ย
คือก็เราแช่แข็งมันเราก็ตีมันได้ไง เข้าใจใช่ปะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออเราอยู่การโจมตีมันด้วยธาตุน้ำแข็งไว้แต่แค่ธาตุน้ำแข็งกูมันอ่อนมากเลยตอนเนี้ย
แล้วก็น้ำแข็งน้ำแข็งแล้วก็ใส่ลมไปด้วยมันเป็นไงวะ
มันก็จะ ไม่รู้ว่ะ